เราเกิดมาในภพชาตินี้ มีเวลาในโลกมนุษย์ไม่นานเท่าไหร่ พึงอย่าผลัดวันประกันพรุ่ง ในการสร้างความดี หรือไปหลงมัวเมาในชีวิต มัวเมาในความเป็นหนุ่มเป็นสาว ลุ่มหลงในลาภยศสรรเสริญ มัวเพลิดเพลินอยู่ในโลก เราไม่ควรประมาท ต้องหมั่นนึกว่า ตัวเราและคนอื่นๆ ต่างจะต้องตายอย่างแน่นอน เราจะตายวันไหน เมื่อไร อย่างไรที่ไหน ไม่มีใครกำหนดได้ แล้วลองถามตนเองดูว่า ทุกวันนี้ เรามีชีวิตอยู่เพื่ออะไร เราจะพบคำตอบว่า เรามีชีวิตอยู่ เพื่อจะแสวงหาสิ่งที่มีคุณค่า มากที่สุด เพื่อให้ชีวิตของเรานะมีความสุขที่แท้จริง ไม่ให้มีความทุกข์ เจือปนแม้แต่นิดเดียว การที่กายวาจาใจเราน่ะ มีความบริสุทธิ์ล้วนๆ นี่คือเป้าหมายที่แท้จริง ที่ทุกคนต่างกำลังแสวงหากันนะจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ ในพรหมชาลสูตรความว่า ทลพังสัทธัมมัสสวนัง การฟังพระสัทธรรมหาได้ยาก ปัพพชาจะทุลภา การบวชหาได้ยาก การได้ฟังพระสัทธรรมซึ่งเป็นความรู้อันบริสุทธิ์ ความรู้ที่จะนำไปสู่การหลุดพ้น จากกิเลสอาสวะ ไม่ใช่จะได้ฟังกันง่ายๆนะจ๊ะ จะต้องมีผู้รู้ คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาบังเกิดขึ้น แล้วนำความรู้แจ้งเหล่านี้ มาแนะนำสั่งสอน เพียงแค่การอุบัติขึ้นของพระพุทธเจ้า ก็ยากแล้ว เพราะต้องบำเพ็ญบารมีมา อย่างน้อยยี่สิบอสงไขยแสนมหากัป ดังนั้น การได้ฟังพระสัทธรรม จึงเป็นโอกาสที่หาได้ยากอย่างยิ่ง บางคนไม่เคยได้ฟังมานานถึงแสนโกฏิกัป พระองค์เคยตรัสบอกกับพระอานนท์ว่า อานนท์เธออย่าเข้าใจว่า ธรรมะที่เราแสดงเนี่ยเป็นสิ่งที่หาฟังได้ง่าย คำว่าพุทโธก็ดี ธัมโมก็ดีสังโฆก็ดี เป็นสิ่งที่หมู่สัตว์ไม่เคยสดับมาแสนกัป ในสังสารวัฏที่ใครๆกำหนดไม่ได้นี้ หมู่สัตว์ฟังเดรัจฉานคาถามามาก จึงฟังธรรมของพระตถาคต ไม่รู้เรื่อง และการที่มีใครสักคน คิดจะออกบวช เพื่อแสวงหาทางพระนิพพาน ก็ไม่ใช่เรื่องพอดีพอร้ายนะจ๊ะ แสดงว่า บุคคลนั้น ต้องเคยสั่งสมบุญมาดี แต่สั่งสมเนกขมบารมีมาข้ามชาติ ไม่เช่นนั้นคงไม่คิดจะออกบวช ที่เป็นเช่นนี้นะ เพราะคนส่วนใหญ่ถูกกิเลสตัณหา ครอบงำไว้ ให้มัวแสวงหาเบญจกามคุณ ในรูปแบบต่างๆ ไปชาวโลก ไหลไปตามกระแสกิเลสที่เชี่ยวกราก การออกบวชจึงเปรียบเสมือน การพายเรือทวนกระแสกิเลส นับว่าเป็นเรื่องที่ทำได้ยากมาก และที่ทำได้ยากยิ่งกว่านั้นคือ ถ้าเป็นสตรีเมื่อจะบวช ต้องทำตามเงื่อนไขถึงแปดอย่างด้วยกัน ซึ่งถ้าใจไม่เด็ดเดี่ยว ชนิดหวังมรรคผลนิพพานกันจริงๆ ก็คงไม่มีใครอยากบวชกันจนตลอดชีพ เงื่อนไขแปดประการของผู้ที่จะออกบวช เป็นภิกษุณีนี้เรียกว่าครุธรรม ซึ่งเป็นกฎระเบียบ ที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติขึ้น กับสตรีที่จะเข้ามาบวชในบวรพระพุทธศาสนา โดยมีพระนางประชาบดี เป็นท่านแรก ที่รับครุธรรมนี้ มาปฏิบัติอย่างเคร่งครัด พระนางประชาบดี คือพระมารดาผู้บำรุงเลี้ยงพระพุทธองค์ มาตั้งแต่ครั้งยังทรงพระเยาว์ จนกระทั่งเจริญเติบโต เป็นเจ้าชายสิทธัตถะ และท่านเป็นภิกษุณีรูปแรก ที่ทำให้บริษัทสี่ครบบริบูรณ์ การต่อสู้เพื่อได้รับครุธรรมปฏิคหนะ อุปสัมปทาของพระนางนั้น ได้มาด้วยความยากลำบากจริงๆสมกับพุทธวจนะที่ว่า ทุลภาจะบัพชา การบรรพชาเป็นสิ่งที่ได้มาโดยยาก เรื่องท่านก็มีอยู่ว่า เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะ เสด็จออกผนวด และได้บรรลุสัพพัญญุตญาณ ทรงโปรดสรรพสัตว์ไปทั่วชมพูทวีป และได้เสด็จกลับกรุงกบิลพัส เพื่อโปรดพระประโยรญาติ พระเจ้าสุโธทนะทรงสดับพระธรรมเทศนาแล้ว ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ ปรินิพพานภายใต้มหาเศวตฉัตร ฝ่ายพระนางมหาประชาบดีโคตมี เกิดศรัทธา อยากเสด็จออกผนวด จึงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งกำลังประทับอยู่ที่นิโครธาราม ทรงกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอให้มาตุคามพึงได้การออกบวช เป็นบรรพชิตในธรรมวินัย ที่พระตถาคตทรงประกาศแล้วเถิด พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนพระนางโคตมี อย่าเลย พระนางอย่าชอบใจกับการออกบวชเป็นบรรพชิต ในธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้วเลย ถึงแม้พระนางจะทูลขอถึงสามครั้งด้วยกัน แต่พระบรมศาสดาก็ไม่ทรงอนุญาตเหมือนเดิม ต่อมาเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้า เสด็จจาริกไปทางพระนครเวสาลี พระนางประชาบดี ทรงตัดสินพระทัยปลงพระเกศา ทรงครองผ้ากาสาวพัส พร้อมกับเจ้าหญิงสากิยะอีกห้าร้อยนาง ได้ออกเดินทางไกลเพื่อขอบวชอีกครั้งหนึ่ง พระนางประทับอยู่ที่ซุ้มประตูด้านนอก ทรงมีพระบาทระบม มีพระกายเปื้อนด้วยฝุ่นธุลี พระอานนท์เห็นความตั้งใจจริง ของพระน้านางเช่นนั้น จึงเข้าไปทูลขออนุญาตการบวชกับพระผู้มีพระภาคเจ้า ถึงจะถูกปฏิเสธถึงสามครั้ง แต่พระอานนท์ก็ไม่ละความพยายาม ท่านทูลถามพระพุทธองค์ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ มาตุคามออกบวชเป็นบรรพชิต ในธรรมวินัยที่พระตถาคตทรงประกาศแล้ว สามารถจะทำให้แจ้ง ซึ่งโสดาปัตติผล สกิทาคามิผล อนาคามิผล หรืออรหัตผลได้ หรือไม่พระเจ้าค่ะ ได้รับการยืนยันว่าได้อานนท์ พระเถระจึงทูลต่อไปว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญถ้าเช่นนั้น พระนางประชาบดีโคตมี ทรงมีอุปการะมาก เป็นพระมาตุฉาของพระองค์ ทรงทนุถนอมเลี้ยงดูให้พระองค์ทรงดื่มน้ำนม ในเมื่อพระชนนีทิวงคตแล้ว ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอประทานวโรกาส ขอให้มาตุคามพึงได้ออกบวชเป็นบรรพชิต ในธรรมวินัยที่พระตถาคต ทรงประกาศแล้วเถิด ดูก่อนอานนท์ ถ้าพระนางมหาประชาบดีโคตมี ทรงรับครุธรรมแปดประการ คือหนึ่ง ภิกษุณีอุปสมบทแล้วได้หนึ่งร้อยพรรษา ต้องทำการกราบไหว้การต้อนรับ อัญชลีกรรม สามีจิกรรม แก่ภิกษุผู้อุปสมบทแล้วในวันนั้น สอง ภิกษุณีไม่พึงอยู่จำพรรษาในอาวาสที่ไม่มีภิกษุ สาม ภิกษุณี ต้องถามการทำอุโบสถ และรับโอวาทจากภิกษุสงฆ์ทุกกึ่งเดือน สี่ ภิกษุณี ต้องปวารณาในสงฆ์สองฝ่าย ห้า ภิกษุณี ล่วงละเมิดครุธรรมแล้ว ต้องประพฤติปักขมานัตในสงฆ์สองฝ่าย หก ผู้จะบวชเป็นภิกษุณี ต้องอุปสมบทในสงฆ์สองฝ่าย เจ็ด ภิกษุณีต้องไม่ด่าไม่บริภาษภิกษุตลอดชีวิต และประการสุดท้ายประการที่แปด ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ไม่ให้ภิกษุณีกล่าวสอนภิกษุ แต่ให้ภิกษุทั้งหลายเท่านั้นที่สอนภิกษุณีได้ ครุธรรมทั้งแปดข้อนี้ ภิกษุณีต้องสักการะเคารพนับถือบูชา ไม่ล่วงละเมิดจนตลอดชีวิต ท่านพระอานนท์รับครุธรรมแปดประการนี้แล้ว ก็เข้าไปหาพระนางมหาประชาบดีโคตมี สอบถามว่า พระนางจะยอมรับครุธรรมแปดประการนี้ได้ไหม พระนางนางได้ฟังดังนั้น แทนที่จะรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่หนักเกินไป แต่กลับเกิดปิติยินดียิ่งนัก เหมือนว่ากำลังจะได้สมบัติจักรพรรดิ แต่น้อมรับครุธรรมแปดประการด้วยความยินดี จากนั้นก็เข้าไปถวายบังคม พระบรมศาสดา ตั้งใจนั่งฟังพระธรรมเทศนา โดยจิตที่เบิกบานผ่องใส พระบรมศาสดาทรงแสดงธรรม โปรดพระน้านาง และภิกษุณีผู้บวชใหม่ทั้งห้าร้อย เมื่อจบพระธรรมเทศนา ภิกษุณีทั้งหมดก็ได้บรรลุพระอรหัตผลกันทั้งหมด เราจะเห็นได้ว่าการที่กุลธิดาจะออกบวชเป็นภิกษุณีได้ ต้องอาศัยพลังศรัทธา พลังใจ และพลังบารมีที่เต็มเปี่ยม ต้องปฏิบัติตามครุธรรมแปดประการ ที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติไว้ เนื่องจากทรงเป็นห่วงอนาคตของพระพุทธศาสนา และเห็นความไม่ปลอดภัยของภิกษุณี จึงทรงตั้งกฎกติกาไว้อย่างเคร่งครัด ทำให้ปัจจุบันภิกษุณี ในพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาท ได้ขาดหายไปแล้ว สำหรับกุลบุตรทั้งหลาย ผู้ได้โอกาสอันประเสริฐนี้ ควรใช้โอกาสนี้กันทุกคน จะบวชสั้นบวชยาวก็ตาม ขอเพียงได้ตั้งใจบวชเพื่อประพฤติธรรม จะได้เพิ่มเติม เนกขมบารมีให้กับตนเอง จะบวชที่วัดไหนก็ตามสะดวก แต่ถ้าจะให้ดีก็ต้องหาวัดที่มีพระอาจารย์ มีพระพี่เลี้ยงคอยแนะนำพร่ำสอน จะได้มีโอกาสศึกษาพระธรรมวินัย และปฏิบัติธรรมได้อย่างสะดวก ถูกต้องร่องรอย จะได้มีบุญกุศลติดตัวข้ามชาติไป และจะเป็นเหตุปัจจัยให้ได้บรรลุวัตถุประสงค์ของชีวิตกันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ มีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้จักหมดจากสิ้น ให้มีสุขภาพพลานามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว รู้แจ้งแทงตลอด ทั้งทางโลกและทางธรรม ให้เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ